สวัสดีครับ ดร.อำนาจครับ วันนี้มาพูดถึงขั้นตอนในการดำเนิน OKR ในองค์กร นะครับ ซึ่งเป็นภาคปฏิบัติของเรื่องของ OKR นะครับ เราอาจจะได้เคยฟังหรือได้เคยเรียนรู้เรื่องของประวัติความเป็นมาที่มาความหมายของ OKR นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ผมขออนุญาตบอกสั้นๆนิดนึงว่าถ้าท่านจะดูเรื่องรายละเอียดของประวัติความเป็นมาความหมาย ของ OKR นะครับ เรามีคลิปวิดีโอที่อยู่ด้านบนนะครับ ท่านสามารถคลิกแล้วกลับไปดูนะครับในวิดีโอที่เรามีอยู่ได้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงขั้นตอนในการดำเนิน OKR ในองค์กร ซึ่งวันนี้เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 6 ขั้นตอน ให้ท่านได้เข้าใจง่ายๆว่าเราจะเริ่มทำอย่างไรนะครับ ซึ่งจะทำให้การดำเนินงาน OKR ในองค์กรของท่านนั้นมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนแรกในการ ดำเนินงาน OKR ในองค์กรก็คือเราต้องมีการทบทวนความเข้าใจในเรื่องของ OKR ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ และถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของการดำเนินงาน OKR โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะครับ จากประสบการณ์ที่อาจารย์เป็นที่ปรึกษาและก็สอนวางระบบ OKR ให้กับองค์กรมาหลายสิบแห่งแล้วนะครับ ต้องบอกว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ หลายองค์กรก็มองข้ามนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของให้ความรู้หรือปูความรู้ให้เกิดความ เข้าใจที่ถ่องแท้เรื่องของ OKR นะครับ เพราะฉะนั้นการกำหนด OKR ก็อาจจะกำหนดได้อย่างไม่ถูกต้องไม่มีประสิทธิภาพกำหนด Objective ก็เป็น Objective ที่ไม่มีความชัดเจน ไม่มี Priority หรือไม่เป็น Direction ที่ถูกต้อง หรือเหมาะสมกับช่วงเวลาใน ช่วงนั้นๆในองค์กรที่ต้องการขับเคลื่อน การกำหนด Key Result ก็อาจจะเป็นตัว วัดที่มันวัดได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพวัดได้ไม่ได้วัดได้อย่างแท้จริง หรืออาจจะวัดไม่ได้จริง หรือเป็นตัววัดที่ไม่มี ความท้าทายเพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณภาพของการกำหนด Objective และ Key Result นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับองค์กร ระดับหน่วยงาน หรือไปถึงระดับบุคคลก็ตาม จะต้องให้ความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจน จนมีความเข้าใจ และที่สำคัญนะครับ ก็จะต้องมีการปูพื้นและทดลอง แล้วก็ฝึกปฏิบัติกันอย่างเข้มข้นพอสมควร ถึงจะเริ่มมาใช้ การดำเนินการ กำหนด OKR จริงๆ ในขั้นตอนต่อไป ซึ่งตรงนี้คือสิ่งสำคัญสำหรับเรื่องของการดำเนิน OKR ซึ่งองค์กรไม่ควรมองข้าม สำหรับขั้นตอนที่2นะครับในการดำเนินงาน OKR ในองค์กรก็คือเราจะต้องมีการกำหนด OKR ระดับองค์กร ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นต้นน้ำที่สำคัญนะครับ การจัดทำ OKR นั้นก็คือว่าถ้าเราจะเริ่มจากระดับองค์กร เราก็ต้องมีการจัดทำ OKR ระดับองค์กร ก็คือต้องมีการกำหนด Objective ที่มันเป็น Objective ที่มีคุณภาพ และก็ที่สำคัญเราต้องไม่กำหนดเยอะเกินไปในทางปฏิบัติแล้ว การกำหนด Objective ในแต่ละช่วงเวลาเช่นแต่ละไตรมาสก็ตามเนี่ยก็ควรจะมีระหว่าง 3-5 ข้อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดเยอะเกินไป เราต้องการ Objective หรือ Direction ที่เราจะต้องขับเคลื่อนองค์กรเยอะเกินไป เราก็จะส่งผลทำให้เราไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่สำคัญ และเราก็อาจจะทำอะไรก็ตามที่มันการขับเคลื่อนที่มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่เต็มประสิทธิภาพ มันจะทำให้การขับเคลื่อนนั้นไม่ได้มีพลังเพียงพอ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัด priority จัดลำดับความสำคัญที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ เมื่อมีการกำหนด objective ที่ชัดเจนแล้ว ในแต่ละ objective ก็ต้องมีการกำหนด key result หรือตัววัดหรือเป็นตัววัดที่เป็นการวัดความสำเร็จ ซึ่งเป็นขั้นความสำเร็จหรือเรียกว่า milestone ก็คือเป็นขั้นๆแต่ละจุดไปนะครับในแต่ละ objective ซึ่งมันจะต้องเป็นตัววัดที่เป็นการวัดที่ เห็น ประสิทธิภาพและก็เห็นถึงประสิทธิผลนะครับที่เกิดขึ้นของ Objective ในแต่ละเรื่องนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าในกระบวนการในการกำหนด Objective และ Key Result นั้นเนี่ยเราจะต้องมีการประชุมผู้บริหาร หรืออาจจะมีการรับฟังความเห็นของผู้บริหารมาเวิร์กช็อปร่วมกันมากำหนด Objective ระดับองค์กรร่วมกัน ซึ่งนั่นก็คือสิ่งสำคัญ ไม่ใช่ให้ผู้บริหารระดับสูงกำหนดเพียงอย่างเดียว หรือให้ MD กำหนดเพียงคนเดียว ซึ่งก็อาจจะทำให้การกำหนด Objective และ Key Result นั้นไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ครอบคลุมพันธกิจและภารกิจที่สำคัญขององค์กรได้ทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราควรจะมีการประชุม อาจจะเป็นการทำ focus group หรือมีการเวิร์กช็อปร่วมกัน ที่จะทำให้การขับเคลื่อนใน Objective ระดับองค์กรนั้น มันมี commitment มันมีพันธสัญญาร่วมกันทำให้ทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นและมองว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องทำในสิ่งนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดร่วมกันนะครับ ทุกคนที่เป็นผู้บริหารมีความเป็นเจ้าของ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ขั้นตอนที่ 3 ของการดำเนิน OKR ในองค์กรก็คือการถ่ายทอด OKR ลงสู่ระดับล่างนะครับ เมื่อเรามีการกำหนด OKR ระดับองค์กรที่ชัดเจนแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Objective หรือ Key Result นะครับ และที่สำคัญเราจะต้องหาหน่วยงานที่เป็น Owner หรือเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบในการขับเคลื่อน OKR ขององค์กร ซึ่งอาจจะแยกเป็นไปตาม Key Result แต่ละข้อนะครับว่า Key Result นั้น องค์กรหน่วยงานไหนเป็นผู้รับผิดชอบฝ่ายไหน แผนกไหน Key Result โน้นหน่วยงานไหนแผนกไหนหรือฝ่ายไหนเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องมีการวิเคราะห์ให้ชัดเจนว่า หน่วยงานไหนควรจะเป็นผู้รับผิดชอบในการขับเคลื่อนทำให้ Key Result ที่เป็นตัววัดความสำเร็จขององค์กรในแต่ละข้อนั้นบรรลุได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ที่สำคัญต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อการติดตามนะครับ แล้วก็ต่อการที่จะต้องมาแก้ปัญหาถ้ามันไม่สามารถที่จะบรรลุได้ตาม Key Result ที่องค์กร กำหนดนะครับ ซึ่งเมื่อเรามี Owner เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะเป็นฝ่ายไหน เราก็จะต้องมาให้แต่ละฝ่ายนะครับ มากำหนด OKR ของหน่วยงานตัวเอง ที่จะต้องสอดคล้อง กับ OKR ขององค์กรในส่วนของ Key Result ที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมากำหนดตัว Objective ก่อนนะครับ แล้วก็มากำหนด Key Result ของ Objective ระดับหน่วยงาน ซึ่งตรงนี้แหละถือเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องมีความเข้าใจนะครับว่าการจะเชื่อมโยง OKR ขององค์กรมาสู่ OKR ของหน่วยงาน จะมีเทคนิควิธีการอย่างไรนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดอย่างไร เราก็มีคลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับ รบกวนคลิกด้านบนนะครับ จะมีการเชื่อมโยงไปสู่การอธิบายเรื่องการ วิธีการในการเชื่อมโยง OKR ระดับองค์กรสู่ระดับหน่วยงาน ซึ่งท่านต้องเข้าใจเรื่องเทคนิคตรงนี้พอสมควรทีเดียวนะครับ ซึ่งแต่ละหน่วยงานก็จะมีการกำหนด OKR ของหน่วยงานของตัวเองเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนั้นการกำหนด OKR แต่ละหน่วยงานก็จะต้องมีการนำเสนอหรือไป present กับผู้บริหารระดับสูง หรือ present ในฟลอร์ที่เป็นผู้บริหารร่วมกันทั้งองค์กรที่จะให้แต่ละหน่วยงานได้สอบทานตรวจสอบความเหมาะสมถูกต้องในความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ระหว่าง OKR ของแต่ละหน่วยงาน เพราะว่าบางครั้งในทางเทคนิคจากประสบการณ์ที่อาจารย์วางระบบ OKR ก็จะพบว่าบางหน่วยงานไปกำหนด OKR แล้ว มันมีตัว Key Result หรือตัววัดบางตัวที่อาจจะไปขัดกับหน่วยงานอื่นนะครับ ที่เป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันหรือสัมพันธ์กัน หรือที่สำคัญอาจจะต้องไปหา OKR ที่มันมี สิ่งที่เสริมกันช่วยกันปิดแกปทำให้การขับเคลื่อนนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตรงนี้คือเรื่องเทคนิคที่สำคัญที่เราอาจจะต้องเข้าใจนะครับทำให้การขับเคลื่อน OKR นั้นมีประสิทธิภาพโดยการถ่ายทอดลงมา อาจจะลงมาถึงบุคคลเลย ซึ่งก็ใช้ระบบการและหลักคิดเดียวกัน ขั้นตอนที่ 4 ของการดำเนิน OKR ในองค์กรก็คือการติดตามความคืบหน้านะครับหรือเรียกว่าการ tracking นะครับตรงนี้สำคัญมากการติดตามความคืบหน้าหรือการ tracking นั้นเป็นการที่จะต้องดูว่าการดำเนิน OKR ของแต่ละหน่วยงานที่รับ OKR ระดับองค์กรไปเป็น OKR ของตนเอง หรือไประดับบุคคลก็ตาม มีการดำเนินงานไปเป็นไปตาม OKR ที่กำหนด หรือตามแผนงานที่ กำหนดไว้หรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีการ ดำเนินการก็อาจจะต้องมีการขันน็อตกันมีการมาพูดคุยกันถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก ในเรื่องของ OKR นั้นเน้นตรงนี้มากคือการ tracking หรือการขับเคลื่อนรู้สิ่งที่เป็นปัจจุบันนะครับว่าสภาพปัญหาคืออะไรขับเคลื่อนไปถึงไหนและจะทำได้หรือไม่นะครับเพราะว่าเราต้องการเน้นผลความสำเร็จที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากที่สุดในแต่ละช่วงของ OKR เช่นไตรมาสต่างๆ เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนในบางองค์กรที่เขาทำ OKR อย่างมีประสิทธิภาพเขาอาจจะมีการนัดติดตามความคืบหน้ากันทุกสัปดาห์เรียกว่าการ check in หรืออาจจะเรียกว่า weekly check in นะครับบางองค์กรอาจจะทุก 2 สัปดาห์หรือ two weekly check in หรืออาจจะทุกเดือน ซึ่งจริงๆแล้วแต่ละเดือนก็อาจจะนานเกินไป อาจจะอย่างน้อยผมมองว่าอาจจะสัก 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ก็จะมีการพูดคุยกันนะครับในแต่ละหน่วยงานว่าเรามีการดำเนินการ OKR ไปถึงไหนตาม งานหรือกิจกรรมที่แต่ละคนรับผิดชอบ ซึ่งอันนี้จะทำให้การขับเคลื่อน OKR นั้นบรรลุผลได้อย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุผลได้ตามที่องค์กรต้องการได้อย่างแท้จริง ขั้นตอนที่ 5 ของการดำเนิน OKR ในองค์กรก็คือการสะท้อนผลงานนะครับหรือผลการดำเนินงานตาม OKR ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับการที่เราจะ ทำให้การขับเคลื่อนนั้นมีประสิทธิภาพ อาจจะต้องมีการ feedback นะครับหรือการสะท้อนผลงานในการขับเคลื่อนให้การดำเนิน OKR นั้นมีประสิทธิภาพ ซึ่งการสะท้อนผลงานอาจจะต้องเป็นการสะท้อนผลงานในเชิงบวก เป็นเชิงสร้างสรรค์ เชิงการช่วยกัน ไม่ใช่มา blame กัน หรือมาต่อว่าหรือจะมาโทษซึ่งกันและกัน ตรงนี้คือการสร้างพลังของความร่วมมือที่ทำให้ OKR นั้นขับเคลื่อนไปอย่างบรรลุ ที่เราต้องการจริงๆนะครับ เทคนิคนะครับหรือแนวทางที่ทาง OKR ทางทฤษฎีเขาก็ให้การ แนะนำว่าเราอาจจะต้องมีที่หลักคิดเรียกว่า CFR นะครับมาจากภาษาอังกฤษ 4 ตามตัวก็คือ C มาจากคำว่า conversation การสะท้อนผลงานก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันระหว่างผู้บริหารหัวหน้างานหรือผู้ปฏิบัติที่รับผิดชอบ OKR ต้องพูดคุยกันและก็พูดคุยในเชิงสร้างสรรค์หรือเชิงบวก ต้องมีการ feedback หรือมีการสะท้อน ซึ่งเป็นการสะท้อนอย่างตรงไปตรงมา แต่เป็นการสะท้อนที่เน้นว่าทำได้หรือไม่ได้อย่างไร ต้องมาพูดกันให้ชัดเจน ไม่ใช่มาเก็บงำหรืออาจจะไม่กล้าพูดหรือเกรงใจกัน และสุดท้าย R ก็คือการ recognize ก็คือเรื่องของการชื่นชมให้กำลังใจยกย่องซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อให้มีพลังใจในการขับเคลื่อน OKR นั่นก็คือทั้งหมดของการสะท้อนผลงานที่มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำเนินงาน OKR ในองค์กร สำหรับขั้นตอนที่ 6 หรือขั้นตอนสุดท้ายของการดำเนิน OKR ในองค์กรก็คือการถอดบทเรียนหรือ lesson learn ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญก็คือว่าในการดำเนิน OKR ในแต่ละ quarter หรือแต่ละไตรมาสหรือแต่ละครึ่งปีหรือแต่ละปีก็ตามแต่ละที่องค์กรกำหนดนั้นเนี่ยจะต้องมีการมานั่งพูดคุยกันว่าในแต่ละไตรมาสที่เราทำ OKR กันมาในทุกหน่วยงาน เรามีสิ่งอะไรที่ต้องเรียนรู้ อะไรคือปัญหาอุปสรรคโดยรวมที่เราต้องแก้ไขที่เราได้เรียนรู้จากมัน แล้วเราจะต้อง ปรับปรุงแก้ไขใน quarter หรือในช่วงเวลาในการดำเนิน OKR ในช่วงต่อๆไป ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าถ้าอันไหนเป็นสิ่งที่เราผิดพลาดหรืออาจจะทำได้ไม่ดี ในไตรมาสต่อไปในการดำเนิน OKR เราจะไม่ทำให้เกิดขึ้นอีก หรือจะต้องป้องกันในสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้น หรือเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เราต้องถือว่าเป็นบทเรียน และสิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีๆ เป็นความสำเร็จหรือเป็นบทเรียนที่ ทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ เราจะต้องดำเนินการต่อยอดหรือการได้รักษามาตรฐานตรงนี้ไว้นะครับ บางหน่วยงานบางฝ่ายอาจจะมีบทเรียนของตัวเองที่ดีนะครับ อาจจะต้องแชร์ให้หน่วยงานอื่นๆ หน่วยงาน ฝ่ายอื่นๆ ที่เขาได้เอาไปเรียนรู้ แล้วก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน อาจจะเป็นการทำ KM หรือเป็นการทำ knowledge management แบ่งปันความรู้ประสบการณ์ตรงนี้ซึ่งกันและกัน จึงจะทำให้การดำเนิน OKR นั้นมีประสิทธิภาพในทุกๆไตรมาสหรือในทุกช่วงเวลาที่เราจะทำ OKR